สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาชมว่านสี่ทิศนะคะ เป็นสีแดงพื้นเมืองนะคะ บ้านๆเรานี่นะคะ ที่เห็นกันบ่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยเหมือนกันนะคะ สาวพื้นบ้านของเรานะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้ชมนะคะ นี่นะคะ มาสองช่อนะคะ หัวนี้ ดอกดกมากๆเลยนะคะ ช่อนี้มาสี่นะคะ ช่อนี้น่าจะ5ดอกนะคะ ได้9ดอกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาเก็บภาพไว้นะคะ เก็บภาพเก็บวิดีโอนะคะ กล้วยพยายามจะเก็บภาพทุกมุมนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ ไว้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกแดงพื้นนะคะ แดงพื้นเมืองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ดอกจิ๋วๆนะคะ เขาเรียกผกานะคะ ตัวเดียวกันนะคะ แต่เป็นลูกผสมนะคะ นี้แดงพื้นเมืองนะคะ ส่วนตัวนี้เรียกผกานะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ ตัวเดิมก็เป็นแดงพื้นเมืองนะคะ แต่ผสมกลายพันธุ์นะคะ กลายมาเป็นผกาดอกน้อยๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผกานะคะ ตัวแรก ตัวสองแดงพื้นนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ค่ะ กล้วยก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ